เอามือวางไว้ที่ตักช่างน่ารักน่ารักจริงๆเอามือวางไว้ที่ไหล่ช่างไฉไลไฉไลจริงๆอ่ะมือกอดอกไว้ฉึบ อ่ะแล้วฟังนะคะวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทดลองภูเขาไฟลาวาอ่ะพูดตามสิ
ภูเขาไฟลาวา
อ่ามาดูซิว่าภูเขาไฟลาวาเนี่ยเขามีส่วน อ่าเขามีส่วนประกอบอะไรบ้างอันนี้เด็กๆรู้จักไหมคืออะไรเอ่ย รู้จักไหมคะ
น้ำ
อ่ะพูดตามน้ำส้มสายชู
น้ำส้มสายชู
ต่อไปอันนี้เขาเรียกว่า อันนี้เขาเรียกว่าเบกกิ้งโซดา
เบกกิ้งโซดา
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 ต่อไปอันสีสีนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
สีแดง อันนี้
เขาเรียกว่าสีผสมอาหารนะคะเป็นสีผสมอาหารซึ่งคุณครูใช้สีแดงแล้วก็สีเหลืองนะคะมาผสมกันแล้วก็จะกลายเป็นสีส้มนะคะต่อไป ต่อไปนี่คือ ดินน้ำมันนะคะเมื่อกี้นี้เด็กๆช่วยกันปั้นแล้วใช่ไหมเด็กๆก็จะได้เป็นภูเขาไฟลาวาอ่ะทีนี้มาดูวิธีการทดลองเราจะทดลองอย่างไร นะคะ กอดอกฉึบ อ่ะตั้งใจดูคุณครูจะทดลองให้ดูก่อนถ้าเด็กๆคนไหนไม่เข้าใจ สามารถถามได้ อ่ะขั้นตอนแรก ขั้นตอนแรก คุณครูจะใส่เบกกิ้งโซดาเข้าไปในภูเขาไฟก่อน
หนูไม่กลัว
พอใส่ไปปุ๊บ
หนูก็ไม่กลัว
ต่อไป ตามด้วยอะไรคะ น้ำอะไร
น้ำสี
สีผสมอาหาร เวลาทดลองต้องเก็บสีคนไหนไม่เก็บสีนะคุณครูจะบอก คุณครูจะใส่ ส่วนผสมใส่สองสี อ่ะแล้วสิ่งสุดท้ายคุณครูจะใส่อะไรคะ น้ำส้มสายชูอ่ะสิ่งสุดท้ายคุณครูจะใส่น้ำส้มสายชูอ่ะเด็กๆตั้งใจดูนะเด็กๆตั้งใจดูนะเดี๋ยวถ้าคนไหน ไม่ได้ตั้งใจดูแล้วทำไม่เป็นนะคะ คุณครูจะเทลงไปแล้ว ตั้งใจนะคะ ดูสิ่งที่ อันนี้คืออะไรคะ ภูเขาไฟลาวาเห็นไหมว่ามันปะทุขึ้นมานะคะ ว่ามันปะทุขึ้นมาเห็นไหมคะ มันจะเป็นฟองแล้วก็ปะทุขึ้นมา มันจะเป็นภูเขาไฟลาวา นะคะ เด็กๆอยากทำไหม อยากทำไหมคะ อยากทำอ่ะ นั่งเรียบร้อยเฉย
สำหรับการทดลองภูเขาไฟลาวา ก็จะทำให้เด็กๆนะคะ ได้สนุกสนานตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าเด็กๆก็จะได้สังเกตนะคะ การที่ภูเขาไฟนะคะได้ปะทุขึ้นมา นั่นก็เป็นเพราะว่าการเกิดปฏิกิริยาระหว่างเบกกิ้งโซดาและน้ำส้มสายชูกันนั่นเองค่ะ สำหรับกิจกรรมต่อไปจะเป็นกิจกรรมอะไรนั้น อย่าลืมติดตามชมพวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ